สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้เราก็เจอกันอีกแล้ว วันนี้คุณครูจิรนันท์ใจรักจะสอนเรื่องโรคทางพันธุกรรม โรคแรกคือกลุ่มอาการดาวสาเหตุโครโมโซมคู่ที่ 21 เกินมา 1 แท่งพบบ่อยในแม่ที่ตั้งครรภ์ตอนอายุ 35 ปีขึ้นไป รูปร่างเตี้ยตาห่างหางตาชี้ขึ้นลิ้นตาคับปากคอสั้นนิ้วมือนิ้วเท้าสั้นลายนิ้วมือผิดปกติ กลุ่มอาการเอ็ดเวิร์ดสาเหตุเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ 18 เกินมา 1 แท่งเท้าบิดเข้าเป็นมุมผิดปกติรุนแรงส่วนใหญ่เสียชีวิต กลุ่มอาการต่อไปอาการพาทัวสาเหตุเกิดจากโครโมโซมคู่ที่ 13 เกินมา 1 แท่งปากแหว่งเพดานโหว่ผิดปกติรุนแรงส่วนใหญ่เสียชีวิต กลุ่มอาการต่อไปอาการคริดูชาสาเหตุโครโมโซมคู่ที่ 5 ขาดหายไปบางส่วนผู้ป่วยเวลาร้องเสียงเหมือนแมว กลุ่มอาการต่อไปอาการโคไคลเฟลเตอร์ สาเหตุโครโมโซม X เกินมาจึงมีโครโมโซม XXY พบในเพศชายแขนขายาวหน้าอกใหญ่สะโพกผายเป็นหมัน วันนี้เราก็จบเรื่องโรคพันธุกรรมแค่นี้สวัสดีค่ะ